เมื่อวานนี้ข่าวเกี่ยวกับสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญเนี่ยผมจำได้ว่ามีการลงท้ายข่าวว่าจะรอดูว่าจะมีหน่วยงานไหนเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปดำเนินการได้บ้าง ในที่สุดนะครับหลังจากไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับข่าวของสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ทางพระกรันยาเนี่ยเขามีคำสอนที่ผิดไปจากหลักพระพุทธศาสนาล่าสุดนะครับตำรวจฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ไปที่สำนักสงฆ์นี้นะครับแล้วก็จับพระกรันยาเนี่ยมาสึกนะครับแต่พระกรันยาบอกว่าทำอย่างเงี้ยรังแกพระครับ
เดี๋ยวไปถึง อย่า เอาลูกถ่ายรูปเลยถ่ายรูปถ่ายรูปว่าเจ้าหน้าที่รังแกเจ้าหน้าที่รังแกนี่ชื่ออะไร พิทักษ์ ชื่ออะไรสุภชัยชื่ออะไรชื่ออะไร
ถ้าท่านไม่ยอมผมจะดำเนินคดีนะ
มาแล้วก็บอกแล้วไงว่า
ผมดำเนินคดีข้อหา
เอาคดีข้อหาอะไรอาตมายอมทุกอย่างแต่บอกว่าเมื่อคณะสงฆ์
ถ้าท่านไม่ยอมผมจับข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์เดี๋ยวนี้
ตัดข้อหาอะไรก็ตามเถอะ
ไปถ้าท่านจับ
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิ อย่าเพิ่งนะเอาเดี๋ยวแม่จะทำพิธีอยู่แล้วจะเอาเราไป เสร็จไปแล้วพิธีเสร็จไปแล้ว ดูก่อน เรา
ตำรวจสภ.ปรางกู่ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเข้าควบคุมตัวพระกรันยาถาวรธรรมโมนะครับอายุ59ปีหัวหน้าสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่บ้านกอกหวานตำบลโพสีอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษไปสึกครับหลังจากคณะสงฆ์ผู้ปกครองระดับจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุตมีมติในที่ประชุมให้ระงับอธิกรณ์พระกรันยากรณีอบรมสั่งสอนธรรมแก่ลูกศิษย์ผิดเพี้ยนไปจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและให้ตำรวจนะครับนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์แต่ระหว่างนำตัวพระกรันยาขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับก็มีการขัดขืนอยู่หลายครั้งท่ามกลางลูกศิษย์นะครับที่พยายามจะเข้าห้ามปรามสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวพระกรันยาขึ้นรถออกไปครับ
ใช่ครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการหิ้วปีกเลยก็ได้นะตัวลอยเลยเพราะว่าท่านก็ขัดขืนไม่ยอมไปนะฮะ
ครับ
ทันทีที่นำตัวพระกรันยาไปถึงสภ.ปรางกู่นะฮะตำรวจก็ยังไม่ได้นำตัวพระกรันยาลงจากรถหรอกแต่ว่าให้เปลี่ยนชุดเปลื้องจีวรถอดสบงอังสะออกจากรถ ผู้ต้องหาเลยนะแล้วก็ใส่ชุดขาวลงมาแล้วก็เอาผ้าขาวม้าเนี่ยพาดบ่าเดินลงจากรถแล้วก็เดินขึ้นโรงพักไปเพื่อไปเปล่งวาจาลาสิกขากับพระที่ตำรวจนั้น นิมนต์มาทำพิธีสึกให้กับทางด้านของพระกรันยานะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการเปล่งวาจาลาสิกขาเพื่อประกาศว่าตนเองเนี่ยขาดจากการเป็นพระแล้วนะตำรวจก็เลยนำนะฮะก็กลายเป็นอดีตพระกรันยาหรือก็เรียกว่านายกรันยาอินทนูนี่แหละนะนำตัวไปแจ้งข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ครับนะเนื่องจากคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยพิจารณาการสอนของพระกรันยาหรือว่านายกรันยาแล้วเห็นว่าคำสอนเนี่ย ไม่เป็นไปตามหลักพระธรรมคำสอนองค์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นอันตรายต่อพระศาสนาพระพุทธศาสนานะครับนะก็จึงมีมติสงฆ์เป็นที่สุดให้พระกรันยาเนี่ยลาสิกขาจากการเป็นพระฝ่ายธรรมยุตตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปแล้วก็สั่งปิดสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญทันทีย้ำว่าสั่งปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายซึ่งยังคงอยู่ด้านในก็รับฟังคำสั่งนี้ด้วยนะครับด้านพระครู เขมจิตสุนทรซึ่งเป็นพระที่อดีตพระกรันยานับถือเนี่ยนะได้เดินทางไปที่สภ.ปรางกู่ด้วยแล้วก็มีการพูดคุยกันกับนายกรันยาที่บริเวณด้านหน้าห้องขังก็บอกว่าจากการที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยนะนายกรันยาก็ยอมรับข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งไปนะแล้วบอกว่าจะไม่บวชเป็นพระอีกแล้วนะแต่ว่าจะออกไป นุ่งห่มเป็นฤาษีแทน
อืม
ว่าอย่างนั้นไปนะส่วนหลักคำสอน ของนายกรันยาซึ่งตอนเป็นพระที่สั่งสอนผิดเพี้ยนไปเนี่ยนะฮะเรื่องนี้นะฮะทางด้านของอดีตพระกรันยาหรือว่านายกรันยาเองเนี่ยเขาบอกว่าศึกษาหลักธรรมคำสอนจนเขาเรียกว่ามีอาการวิปลาส
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมก็คงจะแปลออกว่าวิปลาสหมายถึงอะไร
อืม
นะฮะคิดเองเออเองว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่สติอาจจะไม่สมประกอบอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งจากการที่อดีตพระกรันยาเปลี่ยนไปแบบนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ย นะฮะไม่ได้ไปดูแลอดีตพระกรันยาด้วยนะฮะอันนี้หมายถึงว่าพระท่านก็ได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วเคยดูแลกันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลกันก็ทำให้ท่านเนี่ยมีเขาเรียกว่าสติแบบวิปลาสไปหน่อยนะครับอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ เนี่ย ถูกจับสึกแล้วนะ นะคะสุดท้ายแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะคะก็เดินทางกลับไปที่สำนักสงฆ์ค่ะนายกรัญญาเนี่ยยอมรับความผิดฐานแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์นะคะแต่ก็บอกว่ายืนยันจะเดินหน้า ใช้คำสอนแบบเดิมต่อไปอ่ะ
อ้าว
ค่ะ
มันก็ถ้าเรามีความผิดเราก็ต้องยอมรับผิดสิแต่เราต้องขอเหตุผลว่าเหตุผลเขาว่ายังไง
แล้ววันนี้เรา
เราเข้าใจเพิ่งเข้าใจเหตุผล
เข้าใจว่ายังไงครับผม
เข้าใจว่าแต่งชุดเลียนแบบทั้งที่เราแต่งมา30 กว่าปีเขาไม่ได้บอกเลียนแบบ ก็นี่แหละชุดนี้แหละ นี่แหละฤาษีเจ็ดสีไง
อ๋อ แล้วเรายังจะกลับไปแบบไปบวชพระหรือ
บวชไม่ได้แล้ว
แล้วเณรล่ะครับ
บวชไม่ได้แล้ว
ที่เณรก็ไม่ได้
ไม่ได้บวชอะไรไม่ได้ทางนั้นแล้วบวชแล้วนี่จะให้เราบวชอะไรอีกบวชเป็นนี่แหละบวชศีลห้าแล้ว ก็ศีลห้าประพฤติปกตินะ ปกติ นะใครอยากมาปฏิบัติใครมาขอคำชี้แนะก็ได้ทั้งนั้นแหละ
กลายเป็นฤาษีเจ็ดสีเหรอ
นั่นไงตามสีเสื้อไง
อ้าว
นะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะพระมหาไพรวัลย์วรวรรณโนพระวัดสร้อยทองเนี่ยนะคะคืออย่างนี้เมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยท่านก็เข้าไปคุยกับพระกรัญญานะคะตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ตอนนี้เป็นนายแล้วนะคะแล้วก็บอกพระกรัญญานะตอนนั้นเนี่ยบอกว่าคำสอนของพระกรัญญาเนี่ยนะคะสัมผัสได้ว่าเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมน่าเป็นห่วงหลังจากนี้พระมหาไพรวัลย์บอกว่าเป็นห่วงบรรดาลูกศิษย์ชาวบ้านที่ยังคงหลงเชื่อจะทำยังไงดีให้ตาสว่างเพราะจากการลงพื้นที่พบว่ามีคนถูกหลอกเสียเงินเสียทองทะเลาะกับคนในครอบครัวก็มีนะคะนี่ไง
ก็อย่างที่ลูกเขาต้องการจะไปตามหาแม่เขาใช่ไหม
เนี่ยที่วันก่อนใช่ไหม
ครับ
ที่หมอปลาไปกับพระมหาไพรวัลย์บอกว่าแม่เอาเงินเอาที่ไปจำนองได้เงินมา200,000แล้วเข้าวัดหายไป 7-8 ปี
ไม่ยอมกลับเอาไปหาลูกด้วยเนาะนะฮะ